ข้าแต่สิบหกภูมิชั้นฟ้า และสิบห้าชั้นดิน สิบสี่ในเมืองบาดาล สิบสองในนภากาศ โอมมหาเทพ คุลุเทวา โอมคุลุเทวะ สีหลือชา ลูกขอบารมี องค์พ่อพระพรหม องค์พ่อพระนารายณ์ องค์พ่อพระศิวะ และองค์พ่อวิษณุเทพ ผู้ที่สร้างโลกนี้นั้นขึ้นมา เป็นโลกทั้งสี่ เป็นเทวโลก มนุษย์โลก บาดาลโลก และยมโลก ยังถึงองค์แม่ท่านทั้งสี่ องค์แม่ท่านธรณี องค์แม่ท่านคงคา องค์แม่ท่านอัคคี องค์แม่ท่านวายโย แม่ผู้สร้าง โลกทั้งสี่นี้นั้น ลูกขอเปลี่ยนกราฟชีวิต เปลี่ยนชะตาชีวิต เปลี่ยนจากพรหมลิขิตชีวิต ให้เจริญรุ่งเรือง ให้เจริญก้าวหน้า ให้เจริญด้วยมรรค ให้เจริญด้วยผล ให้เจริญด้วยสติ ให้เจริญด้วยปัญญา นี้นั้น ตัวของลูก มีนามชื่อว่า ครูบาปู่รวย ขอความรุ่งเรือง ขอความเจริญ ขอความสุขสำเร็จ จงได้บันเจิด แก่ครูบาปู่รวย นี้นั้นตัวชื่อหนูหนูก็เออชื่อแต่ครูบาปู่รวย ขอความเจริญ ขอความรุ่งเรือง จงได้ฟื้นคืนกลับ จงได้กลับคืนกลับ กลับคืนสู่วาสนา วาสนาที่เคยมี วาสนาที่เคยมา วาสนาที่เคยได้ ขอให้ครูบาปู่รวย ได้ฟื้นคืนกลับ กลับคืนมา สู่วาสนา นี้นั้นลูกขอ บารมี แห่งพระพุทธคุณ ลูกขอบารมี แห่งพระธรรมคุณ ลูกขอบารมี แห่งพระสังฆคุณ และทวยเทพเทวา ได้ทรงเมตตา อนุญาต ให้ลูกได้เปลี่ยนกราฟชีวิต ขอความร่ำรวย
ขอความร่ำรวย
ขอความรุ่งเรือง
ขอความรุ่งเรือง
ขอความสำเร็จ จงได้บังเกิด กับครูบาปู่รวย นับจากวันนี้ นับจากตอนนี้
จากตอนนี้
นี้นั้น ขอความรวย จงกลับคืนมา ในคาและครั้งนี้ นั้นด้วยเถิด พุทธเจ้าค่ะ เธอสาธุคุณสาม